ถ้าเขาเห็นนายจบเหแน่ อีกอย่าง ถ้าทุกคนรู้ว่าฉันอยู่กับมนุษย์ต่างดาว ต้องแตกตื่นแง่ๆเลย ก็ฉันเป็นมนุษย์โลกนี่นะ มีอยู่จริงหรือเปล่านะ อุลตร้าแมน คนที่พยายามต่อสู้กับเบเรียลเพื่อปกป้องจักรวาลจี๊ดอุลตร้าแมนจี๊ดส่วนเจ้านี่คือจี๊ดไรเซอร์มัวแต่อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไง
ตอนค่ำๆเปก้าจะดูตู้แช่ให้นะเรื่องเครื่องจักรของถนัดอยู่แล้วเจ้าของร้านคิดว่านายอาศัยอยู่คนเดียวนี่นะคนที่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของเปก้ามีแค่นายคนเดียวนะไหนจะแรงกระโดดนั่นอีกจริงๆแล้วพวกนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนนายก็ได้นะคุณพ่อกับคุณแม่ของนายเนี่ยเป็นคนแบบไหนกันนะ
อืม อืม
ฉันมาจากยิ้มหวานประกันชีวิตค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคะ
นี่
เออนั่นมันอุ้ยเจ็บอ่ะ
ปล่อยมือ
จริงสิถ้าหากว่าเราแตะตรงสีเหลืองๆเนี่ยเกสรจะพุ่งออกมา คุณน่ะลักลอบปลูกพืชอวกาศที่ผิดกฎหมายดังนั้นเราจึงขอเนรเทศคุณออกจากโลกใบนี้ <laughs> บ๊ายบายริคุงใช่ไหม
ฮะ
ร้อนจัง นี่มัน Little Star มนุษย์ต่างดาวนั่น มันคงต้องการสิ่งนี้แหละ แสงนี้นะ มันดึงดูดสัตว์ประหลาด แต่ว่านายเป็นใครน่ะ ที่กระโดดเมื่อกี้นี้ทำได้ยังไงอ่ะ ฉันชื่อโทบะไรฮะ
อ๋อ
เจ้านี่เอาไว้ฟันสัตว์ประหลาดตอนคืนร่างเป็นคนนั่นมัน
ฮะ
เหมือนกับเมื่อหกปีก่อนเลย มันยังไม่จบสินะอ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ
ต่อสู้กับชะตากรรม
ที่จริงน่าจะกลับมาเร็วกว่านี้อีกนิดนะ ว่าอะไรนะคะ หลับอยู่ค่ะ อ๋ออย่าทำให้แกตื่นเชียวนะ รีบไปล้างมือเถอะไปโธ่
เรายังแทบไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอุลตร้า
ดันร้องซะดังลูกตื่นเลยเห็นมา
เอ้าเอามือถือล่ะนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วเข้างานสายแน่เลย เฮ้ยก็คนในออฟฟิศนะสิ
อืม
ด่าผมซะเละเลยล่ะนี่มันเสียงใครอ่ะขนาดอุดหูยังได้ยิน
ก็แง่ส
ชักเริ่มกลัวแล้วนะนี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยครับเข้าใจแล้วครับไม่ให้ความแตกมาอยู่ที่ว่าเป็นลูกสาวผมฟิวชั่นไรส์โอราแรทีมอุลตร้าแมนเบเลียวซาวโอรา
ิ
ฟิวชั่นไรส์แมนอุลตร้าแมนเบเลียวอุลตร้าแมนจี๊ดพริมิทีฟนีโอฟิวชั่นไรส์นิวเจเนเรชั่นแคปซูลอัลฟาเบต้าอุลตร้าแมนซีโร่บิยอน
หยุดนะ เราคือ เอ ไอ บี ยอมจำนนซะ เธอนี่มันจริงๆเลย เมื่อไหร่จะชินสักทีเนี่ย อยู่รอดปลอดภัยนะ มีคำถามเรื่องมนุษย์ยักษ์แห่งแสง หลั่งไหลมาจากทุกสารทิศของอวกาศเลยล่ะ อุลตร้าแมนซีโร่ก็เคลื่อนไหวแล้ว ส่วนหน่วยพิทักษ์อวกาศก็คงจับตาดูอยู่เพราะที่นี่คือจักรวาลที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับอุลตร้าแมนคิงระเบิดทำลายมิติเวลาทำงานจงดิ้นรนเข้าไปสิ ท่าทางลูกชายข้าจะทำได้ดีนะ อุลตร้าแมนซีโร่รอก่อนเถอะถึงเวลานั้นเมื่อไหรแกจะต้องได้พบกับความสิ้นหวังที่แท้จริง
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เบเรียลมันยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอถ้าเป็นปกติเราคงชนะไปแล้วตาแบบนั้นมันเบเรียล ไม่ใช่พรรคพวกด้วยเหรอเนี่ยฉันเห็นแล้วตอนที่นายพยายามจะช่วยเด็กนะใจกล้าไม่สมกับหน้าตาเลยนะแกฟังนะฉันไม่ได้เหยียบเท้าแกอย่ามาใส่ความกันแค่คราวนี้แหละ แต่เหยียบจริงๆล่ะที่จะมีเรื่องกับฉัน มันเร็วไปสองหมื่นปี
ระบบจัดการและรายงานเป็นเพียงแค่เสียงเท่านั้นค่ะฉันมีของที่อยากให้คุณเครื่องสำหรับ Fusion Rise Riser คุณน่ะไม่ใช่มนุษย์บนดาวดวงนี้มันเป็นชะตากรรมของคุณค่ะเพราะว่า master ของเราคือผู้ที่ได้รับสืบทอดยีนอุลตร้าแมนเรื่องที่ว่าหมายถึงฉันเหรอคะมาจากตัวย่อของ Report and Management ทราบแล้วค่ะริคุนั่นแหละคือรูปของคุณคุณชื่อฟุคุอิเดะเคเป็นนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ที่จู่ๆก็โผล่มาโดยไม่มีภูมิหลังขณะที่ตำแหน่งชื่อเสียงและความนิยมกำลังเพิ่มสูงขึ้นวันหนึ่งก็ถูกออกหมายจับในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม
แสงนั่นมันดึงดูดแกละสิมันไม่ง่ายหรอกนะที่จะแยกลิตเติ้ลสตาร์ออกจากร่างสถิตถ้าจะแยกมันออกมาต้องรอให้ร่างสถิตภาวนาถึงอุลตร้าแมนมีคนช่วยร่างสถิตของลิตเติ้ลสตาร์แล้วสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านี้ก็จบแล้วล่ะนะ
มันเหรอ มองเพดานเลยโทษทีโทษทีมันอร่อยก็เลยเผลอลองสิใช่ไหมใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบ๊ายบายแปลกจังเลย ไงเป็นงี้แต่ว่ามันมีอยู่จริงๆสินะสัตว์ประหลาดน่ะ หยุดนะ ตาตานซักปล่อยเด็กคนนั้นซะจงส่องแสงเจิดจ้านักรบระเบิดแสงดอนชัยเฮียวีโก้มาจนได้นะ โทบะไรฮะฉันกำลังรอเธออยู่ ตอนอยู่ในท้องแม่เธออยู่ในสภาวะที่อันตรายมากแต่ว่าคำภาวนาอันแรงกล้าของพ่อแม่เธอได้ส่งมาถึงฉันท่านได้ช่วยชีวิตที่กำลังจะดับสูญของเธอเอาไว้ได้สาเหตุที่ลิตเติ้ลสตาร์ของเธอเกิดขึ้นเร็วกว่าคนอื่นก็เป็นเพราะเรื่องนี้